เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 15 มีนาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ประเด็นของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ที่แกเรต เซาเกตกุนซือใหญ่น่ะได้มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วครับสำหรับเกมฟีฟ่าเดย์ช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ที่ทัพสิงโตคำรามจะลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่องกับทั้งบราซิลและก็เบลเยียมซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับที่บรรดาสื่อคาดการณ์กันก่อนหน้าเมื่อคอบบี้ไมนูกองกลางวัย 18 ปีของแมนยูไนเต็ดเรานะไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในรอบนี้โดยทางแกเรต เซาเกตนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเขาน่ะชื่นชอบผลงานของคอบบี้ไมนูจริงแต่ทว่าตัวนักเตะเพิ่งจะแจ้งเกิดได้ไม่นานครับและนี่คือทีมชาติชุดใหญ่ถ้าเรียกตัวมาแล้วเกิดผิดพลาดอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะไปในตัวด้วยดังนั้นน่าจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมไปอีกสักพักก่อนด้วยกับเรื่องนี้นะครับแกเรต เซาเกตก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นของคอบบี้ไมนูเอาไว้ว่าผมคิดว่าเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะนักเตะอายุน้อยคนหนึ่งและเราก็ไม่เคยรอช้าที่จะให้โอกาสนักเตะอายุน้อยมาเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเขาเพิ่งจะลงเล่นได้ไม่กี่เกมเท่านั้นให้กับแมนยูไนเต็ดคุณต้องระมัดระวังด้านพัฒนาการและก็ต้องตัดสินใจช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยดังนั้นเราคิดว่าในความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดเราควรจะให้พื้นที่ที่เขาในการพัฒนาไปตามจังหวะของตัวเองก่อนเขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมเท่ากับจูดเบลลิงแฮมหรือว่าจะเป็นบูกาโยซาก้าทำไว้ก่อนหน้านี้ที่เขามาติดทีมชาติอังกฤษครั้งแรกแต่ผมต้องย้ำว่าเขาดีมากจริงๆสำหรับนักเตะอายุน้อยคนหนึ่งเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆเราเห็นกันแล้วและเขากำลังได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาดูมี character ที่ดีมากจริงๆกับทีมของเราทั้งนี้กับการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่รอบนี้นะครับก็มีชื่อ 2 นักเตะของแมนยูไนเต็ดรวมอยู่ด้วยได้แก่มาคัส แรดฟอร์ดและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ถึงแม้ว่ากับรายหลังอย่างแม็กไกวร์นะครับจะยังอยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตกับกองทัพปีศาจแดงแถมก็ยังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมอีกด้วยในขณะที่นักเตะอีกรายที่น่าสนใจก็คือกองหลังเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดเราอย่างจารัดแบรนเวดกองหลังดาวรุ่งวัย 21 ปีของเอเวอร์ตันที่ติดทัพสิงโตคำรามชุดใหญ่ครั้งแรกของเจ้าตัวและก็แน่นอนครับว่านี่ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของนักเตะไปในตัวด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงครับ ข่าวต่อมาครับมากันที่เรื่องของเจดอนซันโชที่หลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวหลุดออกมาว่าตัวนักเตะน่ะมีความต้องการอย่างชัดเจนว่าอยากจะเล่นกับดอร์ทมุนด์ต่อไปหลังหมดสัญญายืมตัวและล่าสุดวันนี้ครับก็มีรายงานต่อเนื่องกันเลยเมื่อทางดอร์ทมุนด์ก็อยากจะมีเจดอนซันโชไว้ใช้งานต่อไปเช่นกันครับในซีซั่นหน้าด้วยกับรายงานดังกล่าวนะครับมาจากสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษอย่าง BBC ที่ได้ออกมาเผยว่าดอร์ทมุนด์ต้องการจะใช้บริการของเจดอนซันโชอย่างต่อเนื่องในซีซั่นหน้าครับหลังผลงานล่าสุดของตัวนักเตะเนี่ยเริ่มจะคืนฟอร์มเก่งแล้วด้วยการยิงประตูคว้าชัย 2 เกมติดโดยเกมล่าสุดนะครับก็ยังเป็นเกมใหญ่ซะด้วยกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็พาทีมเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จในตอนนี้ทาง BBC นะครับระบุว่าดอร์ทมุนด์ต้องการจะยืมตัวนักเตะมาใช้งานอีกรอบแบบเต็มซีซั่นในปีหน้าครับส่วนเรื่องของการซื้อขาดนะก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือก่อนหน้าว่าดอร์ทมุนด์นะไม่อยากจะทุ่มเงินซื้อขาดก็ตามครับ ข่าวต่อมาครับมากันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกับรายงานล่าสุดของทางร็อบดอว์สันนักข่าวจาก ESPN โดยนักข่าวดังรายนี้ครับได้ออกมาเผยว่าจอห์นเมอร์ทัฟผอ.กีฬาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการเดินทางไปยังสเปนตามข่าวที่ผ่านมาไม่ได้เป็นแค่การเจรจากับแค่บาร์เซโลนาทีมเดียวเท่านั้นที่เป็นข่าวนะครับแต่ได้มีการเข้าเจรจากับถึง 4 สโมสรหัวแถวของลาลิกาสเปนทั้งเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและก็แอตเลติโกมาดริดรวมถึงเกตาเฟ่และเชื่อว่าเป็นการคุยกันเรื่องเมสันกรีนวูดที่เวลานี้กำลังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการยืมตัวที่เกตาเฟ่ครับโดยจากการยืนยันจากหลายๆสื่อณเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พร้อมจะเปิดประตูให้กับนักเตะกลับเข้ามาสู่ทีมแม้ว่าศาลจะตัดสินให้พ้นผิดในคดีความไปแล้วก็ตามแต่สโมสรนะครับก็พร้อมจะหาสโมสรใหม่ที่ดีให้กับตัวเมสันกรีนวูดและก็กำลังมองหาถึงค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับฝีเท้าของนักเตะกับการปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยครับ รายงานต่อมาครับมากันที่เรื่องของราฟาเอล วารานกองหลังตัวเก่าวัย 30 ย่าง 31 ปีของทีมกันบ้างครับด้วยกับรายงานล่าสุดของสื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail นะครับได้ออกมาระบุว่าราฟาเอล วารานพร้อมจะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดหลังสัญญาฉบับเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วและตัวเขานะก็พร้อมจะตอบรับกับตัวเลขค่าเหนื่อยที่ลดลงอย่างมากด้วยครับเพื่อจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปอย่างน้อย 2-3 ปีนอกจากนี้ Daily Mail ก็ยังมีการเสริมนะครับว่าตัววารานเนี่ยไม่มีแผนจะย้ายไปเล่นยังซาอุดิอาระเบียเลยแม้แต่น้อยครับถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจอย่างหนักเข้ามาจริงหรือตัวเขานะอยากจะเล่นที่แมนยูไนเต็ดต่ออีกสัก 3 ปีซึ่งตอนนั้นครับตัวเขาจะอายุครบ 34 และก็อาจจะเป็นสัญญาในอาชีพสุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลของเขาแล้วด้วยและก็อาจจะเลือกแขวนสตั๊ดที่แมนยูไนเต็ดเลยครับหรือหากว่าสุดท้ายทางทัพปีศาจแดงไม่ต้องการจะต่อสัญญากับเขาทางวารานอาจจะมีการติดต่อกลับไปยังสโมสรเรอัลมาดริดหรือว่าจะเป็นลองเพื่อกลับไปเล่นฟุตบอลในช่วงท้ายอาชีพของเขานั่นเองครับข่าวต่อมาครับกับคู่หูของวารานอย่างคาเซมิโร่โดยจากรายงานของสื่อเจ้าเดียวกันเลยนะครับอย่าง Daily Mail ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดต้องการจะปล่อยตัวกองกลางทีมชาติบราซิลวัย 32 ปีรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับและตัวคาเซมิโร่น่ะก็ทราบเรื่องนี้ดีด้วยโดยกับเรื่องนี้ Daily Mail ก็มีการเสริมนะครับว่าทางออกที่เป็นไปได้ในตอนนี้มากสุดของคาเซมิโร่น่ะคือการย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับเขาหากว่าตัดสินใจย้ายไปเล่นที่นั่นส่วนในฝั่งของแมนยูไนเต็ดนะครับก็คาดว่าจะได้ค่าตัวจากการขายคาเซมิโร่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ด้วยกันครับเรามาปิดท้ายกันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของ 7 นักเตะในทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดก่อนเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้นะครับกับศึก FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายว่าแต่ละคนมีความพร้อมกันมากแค่ไหนและใครที่มีโอกาสจะได้มีส่วนร่วมในเกมนี้บ้างครับหลังจากเมสันเมาส์และก็อารอนวันบิซาก้าเป็น 2 รายแรกที่กลับมาซ้อมได้แล้วเรามาเริ่มกันที่ในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับซึ่งกับในรายของแม็กไกวร์นะตามคาดการณ์น่าจะกลับมาพร้อมกับทั้งเมสันเมาส์และก็วานบิซาก้าครับแต่ถ้าว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยแม้แต่น้อยครับทำให้อาจจะยังไม่มีส่วนร่วมในเกมกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ รายต่อมากับลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับซึ่งกับมาร์ติเนสมีอาการบาดเจ็บที่เข่ามาตั้งแต่เกมกับแอสตันวิลล่าแล้วและก็จะไม่มีส่วนร่วมในเกมกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าว่าเจ้าตัวน่ะก็ดันมีชื่อติดทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมฟีฟ่าเดย์ของเดือนมีนาคมนี้มันไซอย่างนั้นครับรายต่อมาครับกับลุคชอแบ็กซ้ายคนสำคัญของทีมซึ่งกับชอนะครับก็จะพลาดลงสนามในเกมกับลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่นอนด้วยเจ้าตัวนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังที่กล้ามเนื้อและคาดว่าจะยังต้องใช้เวลาในการรักษาตัวอีกราวๆ1เดือนครึ่งเลยครับรายต่อมากับไตเรลมาเลเซียอีกหนึ่งแบ็กซ้ายนะครับซึ่งกับในรายของมาเลเซียน่ะก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวน่ะจะพลาดลงสนามในซีซั่นนี้เลยครับและเจอกันอีกทีก็ซีซั่นหน้าเลยรายต่อมาครับกับอองโตนี่มาซิยานกันบ้างโดยสำหรับมาซิยานนะครับมีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาที่แน่ชัดนะครับว่าเขาเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมได้ตอนไหนหรือว่าหายทันก่อนจบซีซั่นนี้หรือเปล่าด้วยต่อกันที่รัสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวความหวังของทีมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อตั้งแต่เกมกับลูตันทาวน์โดยกับในรายของรัสมุสฮอยลุนนะครับตอนนี้กลับมาซ้อมกับทีมแล้วและคาดว่าน่าจะมีส่วนร่วมในเกมกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าว่าจะได้ลงเล่นเต็มเกมหรือว่าพร้อมจะเป็นตัวจริงให้กับทีมทันทีเลยหรือเปล่านั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีครับรายสุดท้ายกับเมสันเมาส์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บน่องและก็หายหน้าหายตาไปนานตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วและก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าจะมีส่วนร่วมในเกมกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแต่จากคาดการณ์เจ้าตัวน่าจะเป็นตัวสำรองก่อนและก็น่าจะมีโอกาสลงสนามในช่วงท้ายๆเกมเลยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม